เราได้ยินคนจะพูดเยอะมากว่าเฮ้ยแบบไม่เป็นไรทำใจเหอะเศรษฐกิจตอนนี้แบบร้านอาหารแม่งเงียบหมดหายไป
อืม
50% คนนั้นหายไปคนนี้หายไปเจ๊งเงียบไม่จริงในทุกๆวิกฤตมีโอกาสเสมอแล้วก็ในทุกๆความไม่ดีใครจะไม่ดีแค่ไหนไม่ดี99จะต้องมี1ที่ดี
อืม
จะต้องมี2ที่ดีคือกำลังจะบอกว่าเป็นความโชคดีในความโชคร้ายโชคร้ายในความโชคดีอะไรก็ได้ที่ดันมาเริ่มตอนที่มันแย่ที่สุดและยากที่สุดมันเป็นบททดสอบที่ทำให้เราแบบยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีกแล้วมันทำให้ mindset เปลี่ยนเลยเพราะว่าเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าเราตามน้ำอ่ะ
อืม ตามเขาไปเขาบอกไม่ดี
ไม่ดีแล้วเราก็แกมันไม่ดีช่วงนี้เดี๋ยวทนทนไปก่อน <laughs> ทนทนไปก่อนน่ะแล้วปล่อยจอยอ่ะปล่อยจอยปล่อยไม่ดีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นน่ะไม่ได้
เออ เออ อืม
เราจะไม่ได้ดีขึ้นด้วยสภาพแวดล้อมเราต้องดีขึ้นด้วยตัวของเราเองเราห้ามเอาสภาพแวดล้อมมาเป็นตัววัดอ่ะเพราะฉะนั้นกิ๊บก็เลยแบบตัดทุกอย่างทิ้งไม่ดีแต่กูจะต้องดีอ่ะ
อืม ใจเราต้องดีสภาพแวดล้อมจะยังไงก็ตาม
ใช่เขาจะบอกว่าตอนนี้มันยอดตกยอดยมแต่เราก็จะพยายามทำให้ยอดแต่ละเดือนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็จะพยายามทำให้มันแบบดีกิ๊บไม่เชื่อว่าทุกอย่างไม่ดีแล้วจะไม่ดีไปหมดมันไม่
อืม อืม
ตลาดหุ้นอ่ะดีแค่ไหนก็จะมีหุ้นตัวที่ยมตลาดแย่แค่ไหนก็จะมีหุ้นตัวที่ดี
อืม
มันจะมีความดีในความไม่ดีมีวิกฤตในโอกาสเสมอ